โรคร้ายที่มากับการนอนไม่พอ สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางสื่อสารเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพ และประสบการณ์การใช้ชีวิตดีๆ เพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการนอนค่ะ ทั้งนอนไม่พอและนอนมากเกินไป จะมีผลอะไรกับร่างกายเราบ้าง มาฟังกันนะคะ การนอนหลับไม่เพียงพอ หรือนอนมากเกินไป ไม่มีแบบไหนส่งผลดีต่อสุขภาพ เพราะทั้งสองแบบล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณร้ายที่อาจทำให้สุขภาพร่างกายของเราแย่ลง จนถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อได้เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วการนอนที่ถูกต้องตามหลักสากล คือการนอนให้ครบ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน แต่ในรายที่ชอบนอนดึกหรือนอนไม่หลับจนกลายเป็นคนนอนน้อย ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้เสี่ยงต่อโรคลำไส้อักเสบ ที่มาของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และอีกหลายๆโรคตามมา ส่วนคนที่นอนมากกว่า 8 ชั่วโมงขึ้นไป ก็ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นกัน เพราะจะทำให้เสี่ยงต่อสภาวะสมองแก่เกินวัย ทำให้เป็นโรคสมองเสื่อม โรคซึมเศร้า หลอดเลือดสมองตีบ และโรคหัวใจเฉียบพลันเป็นต้น โรคเหล่านี้จะส่งสัญญาณร้ายไม่มากนักในช่วงแรกๆ แต่จะมีการผิดเพี้ยนไปของระบบการนอน เช่น จากเคยเป็นคนนอนตื่นเช้า ก็อาจจะกลายเป็นตื่นสาย หรือถึงขั้นไม่ได้นอนเลย แต่ไปหลับเอาตอนสายแทนก็ได้ และต่อมาก็คืออาการของร่างกายที่ผิดปกติไปเรื่อยๆ เช่น จากไม่เคยมีอาการปวดหัว ก็อาจจะปวดหัวมากจนทำให้มีอาการของไมเกรนร่วมด้วยก็ได้ โดยเราจะแบ่งกลุ่มของคนเป็นโรคที่มากับการนอนเป็น 2 กลุ่มดังนี้นะคะ 1 ค่ะ กลุ่มของผู้ที่อาการนอนหลับไม่เพียงพอ การนอนไม่เพียงพอ คือการนอนน้อยจากการนอนไม่หลับ การที่ต้องทำงานหรืออ่านหนังสือสอบจนดึก และการใช้ชีวิตแบบคนสมัยใหม่ ที่ต้องมีปาร์ตี้ยามค่ำคืนเกือบทุกวัน เมื่อสะสมนานวันเข้าก็จะก่อให้เกิดปัญหาตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นตื่นสาย กลิ่นตัวแรง มีอาการเครียด หงุดหงิดง่าย และสุดท้ายก็คืออาการนอนไม่หลับเรื้อรัง เพราะร่างกายและสมองชินต่อการนอนดึก จนทำให้พ่วงปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆตามมามากมาย อย่างเช่น 1 นะคะ โรคมะเร็งลำไส้ โรคยอดฮิตของคนที่ใช้ชีวิตแบบสมัยใหม่ ที่นอนดึกแต่ต้องตื่นเช้าไปทำงาน หรือไปเรียน ทานอาหารเช้าไม่ทัน และทานแต่อาหารไม่มีประโยชน์ ไม่เคยออกกำลังกาย จนทำให้เกิดความเสื่อมของระบบภายใน โดยเฉพาะลำไส้ จนกลายเป็นลำไส้อักเสบ และลุกลามจนกลายเป็นมะเร็งลำไส้ไปในที่สุด ซึ่งเห็นได้ชัดว่าจุดเริ่มต้นของโรคนี้คือการนอนดึก ได้มีการศึกษาและวิจัยว่าในคน 1,240 คน มีคนที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงถึง 47% จะมีอาการของมะเร็งลำไส้มากกว่าคนที่นอนหลับอย่างน้อย 7 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ 2. โรคหลอดเลือดหัวใจ สารโปรตีนในตัวเราจะสะสมมากขึ้นในหัวใจเมื่อเวลาเราตื่นโดยธรรมชาติ แต่ถ้าเรานอนไม่พอหรือนอนดึก สารโปรตีนเหล่านี้ก็จะยิ่งเข้าไปเกาะที่หลอดเลือดหัวใจ จนทำให้เกิดการอุดตัน ได้มีการวิจัยในกลุ่มคนที่ทดลองไม่ได้นอนเป็นเวลา 88 ชั่วโมง ผลออกมาว่าพวกเขามีความดันที่สูงมากผิดปกติ และในผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า 60 ปี มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจถึง 2 เท่า โรคที่ 3 ค่ะ คือโรคเบาหวาน เมื่อคนเป็นเบาหวานพักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้ระดับกลูโคสในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึง 23% รวมทั้งระดับอินซูลินในเลือดก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วถึง 48% ในการวิจัยบางส่วนพบว่าคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วจะเกิดภาวะร่างกายดื้ออินซูลินจากการนอนไม่พออีกด้วย สำหรับโรคที่ 4 ก็คือโรคของระบบร่างกายรวน ระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติ ทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารย่อยไม่ดี และการถ่ายอุจจาระไม่เป็นปกติ บางครั้งท้องเสีย แต่บางครั้งก็อาจจะมีท้องผูกขึ้นมากระทันหัน เพราะกระเพาะอาหารเกิดการล้า จึงทำให้ย่อยอาหารได้ไม่ดีเท่าที่ควร 5 นะคะ ก็คือโรคนอนไม่หลับเรื้อรัง ในบางคนอาจใช้เวลาเกินกว่า 30 นาที ถึงจะสามารถหลับได้ หรืออาจจะหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืน จนทำให้ตื่นกลางคืน แล้วก็ไม่สามารถหลับได้อีกเลย และโรคนอนไม่หลับยังส่งผลต่อการเข้าห้องน้ำบ่อยทั้งคืน เพราะร่างกายต้องการดูดซับน้ำมากกว่าคนปกติ ซึ่งจะต้องมีอาการแบบนี้เกิน 1 เดือน ถึงจะเรียกว่าการนอนไม่หลับแบบเรื้อรัง และ 6 ค่ะ สมรรถภาพทางเพศเสื่อมลง เพราะการนอนไม่หลับจะทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำลง ซึ่งทำให้ความต้องการทางเพศลดต่ำลงไปด้วย จากการตรวจของแพทย์จะเห็นได้ว่าผู้ที่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศส่วนใหญ่ มักจะมีสาเหตุมาจากการพักผ่อนน้อยหรือนอนไม่หลับเลยทั้งคืน มาข้อที่ 7 นะคะ นั่นก็คือ อารมณ์แปรปรวนง่าย เมื่อนอนไม่ค่อยหลับ ตื่นเช้ามาจึงมีอาการอ่อนเพลีย ไม่กระปรี้กระเปร่า จนทำให้รู้สึกหงุดหงิด อารมณ์เสียง่ายกว่าปกติ และยังทำให้การตัดสินใจผิดพลาดไปด้วย เนื่องจากสมองที่ไม่ค่อยได้พัก จึงทำงานได้ไม่เต็มที่ และเมื่อเกิดความเครียดก็จะตามมาด้วยกลิ่นตัวตามจุดต่างๆของร่างกายที่จะแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับวิธีการแก้ไขอาการนอนไม่หลับนะคะ ข้อแรกเลย พยายามกำหนดเวลานอนของตัวเองให้เป็นเวลาและปล่อยสมองให้โล่ง หยุดคิดเรื่องราวต่างๆ 2 ค่ะ งดดื่มชา กาแฟ และอาหารต่างๆ ที่มีส่วนผสมของสารที่สามารถกระตุ้นสมองได้ก่อนนอน ทานอาหารให้ตรงเวลา รับประทานผักและผลไม้ให้มากๆ หลีกเลี่ยงการทานอาหารหนัก หรือเนื้อสัตว์หนักๆก่อนนอน เพราะจะยิ่งทำให้รู้สึกอึดอัด จนทำให้นอนไม่หลับได้ค่ะ และ 3 ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายได้ขับเหงื่อ ทำให้สมองปลอดโปร่ง ซึ่งควรออกกำลังกายก่อนนอนอย่างน้อย 2 ชั่วโมงค่ะ อย่าให้กระชั้นชิดกับเวลานอนมากจนเกินไป และ 4 ค่ะ งดเล่นคอมพิวเตอร์และการสื่อสารทุกชนิดก่อนนอน และปิดไฟ ทำห้องนอนให้เงียบ เพื่อทำบรรยากาศในการนอนดูน่านอนยิ่งขึ้น 5 ค่ะ ควรเลือกเตียงที่มาตรฐาน นอนสบาย ไม่แข็งและนุ่มจนเกินไป พร้อมทั้งหาหมอนที่รองรับศีรษะได้พอดี มาถึงกลุ่มของผู้ที่มีอาการนอนมากจนเกินไปนะคะ โรคนอนเกินหรือไฮเปอร์ซอมเนีย เป็นโรคที่หลับเกินพอดี หรือโรคขี้เซา ที่ยิ่งนอนมากเท่าไหร่ก็รู้สึกว่ายังไม่พอ และจะนอนหลับยาวนานเกิน 8 ชั่วโมงขึ้นไป จะมีอาการดูเฉื่อยชา ไร้ชีวิตชีวา ทานน้อยแต่กลับอ้วนง่าย เพราะการนอนทำให้กระเพาะอาหารไม่ย่อย จึงเกิดเป็นตัวอาหารและไขมันสะสม นอกจากนี้ยังทำให้เกิดอาการโรคซึมเศร้าได้ง่ายถึง 49% ซึ่งถือว่ามากกว่าคนปกติ เป็นผลเสียระยะยาวที่อาจทำให้เราคิดสั้นฆ่าตัวตายได้ และมีอาการของโรคอื่นๆตามมาดังนี้ค่ะ 1. ทำร้ายสมอง เพราะจะทำให้สมองเฉื่อยชา ส่งผลให้ทำอะไรหรือคิดอะไรเชื่องช้า กลายเป็นคนไร้ชีวิตชีวา ขยับตัวน้อยลง จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ 2. อ้วนง่าย น้ำหนักเกินที่จะส่งผลให้เป็นโรคอื่นๆตามมาอีกมากมาย ทั้งโรคหัวใจ ความดัน เบาหวาน เป็นต้น และต่อให้ทานน้อยก็สามารถอ้วนได้ เพราะกระเพาะอาหารไม่ค่อยได้ทำงานนั่นเองค่ะ 3. กลายเป็นคนซึมเศร้า อารมณ์แปรปรวนง่าย ชีวิตไม่ค่อยมีความสุข ซึ่งในปี 2012 ได้มีการศึกษากับกลุ่มผู้หญิงสูงวัย โดยในคนที่นอนมากกว่าวันละ 9 ชั่วโมง และน้อยกว่าวันละ 5 ชั่วโมง สมองจะทำงานแย่ลงในระยะเวลา 2 ปี เพราะฮอร์โมนในร่างกายและสารเคมีซีโรโทนินและเอนโดรฟิน ที่เป็นสารแห่งความสุขลดต่ำลง 4 ค่ะ ภาวะมีบุตรยาก ได้มีการศึกษาจากผู้หญิงในเกาหลีใต้ พบว่าผู้ที่นอนในระยะเวลา 7-8 ชั่วโมงต่อวัน จะมีโอกาสติดลูกได้มากกว่าผู้ที่นอนนานเกินวันละ 9 ชั่วโมงเป็นจำนวนถึง 650 คน เพราะฮอร์โมนและรอบเดือนของผู้หญิงจะเป็นปกติต่อเมื่อต้องได้รับการพักผ่อนที่พอดีอีกด้วย 5 ค่ะ เสี่ยงต่อสภาวะการหยุดหายใจแบบเฉียบพลันหรือไหลตาย เพราะเนื้อสมองตายเนื่องจากการดับไปของสัญญาณสมองที่นานเกินเวลานอนของคนปกติ สำหรับวิธีแก้ไขอาการนอนมากเกินไปก็คือ 1 ค่ะ เข้านอนตรงเวลาทุกวัน และเมื่อตื่นนอนแล้วให้ลุกเลย อย่าต่อเวลาการนอนออกไปอีก 2. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่ และหลีกเลี่ยงงดเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีนทุกชนิด 3. หากิจกรรมก่อนนอนง่ายๆ ที่สามารถทำให้คุณทำได้ทุกคืน เช่น หาหนังสือดีๆสักเล่มอ่าน เพื่อให้คุณได้ปรับตัวและพัฒนาการนอนหลับที่ดีขึ้น 4 ค่ะ อย่ากลัวจนกลายเป็นไม่กล้านอนหรือบังคับตัวเองไม่ให้นอน เพราะกลัวว่าตัวเองจะนอนนานเกินไป ถ้าทำแบบนั้นจะยิ่งทำให้พฤติกรรมการนอนผิดรูปแบบ จนอาจกลายเป็นนอนไม่หลับหรือหลับยาวกว่าเดิม ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งคู่ การนอนที่ดีและถูกต้องเราควรทำอย่างไร 1 นะคะ นอนให้อยู่ในช่วง 6-8 ชั่วโมงค่ะ ห้ามน้อยหรือมากกว่านี้ และควรนอนให้ตรงเวลา ตื่นก็ให้ตรงเวลา โดยควรจะนอนก่อน 4 ทุ่ม แล้วตื่นประมาณตี 5 ถึง 6 โมงเช้า แค่นี้ก็กระปรี้กระเปร่า เตรียมรับเช้าวันใหม่อย่างสดชื่นได้แล้วค่ะ 2. อาบน้ำก่อนนอนทุกครั้ง ไม่ว่าจะทำงานหรือเรียนหนักแค่ไหน ก็ควรที่จะอาบน้ำก่อนนอนค่ะ เพราะถ้าเราไม่อาบจะทำให้รู้สึกไม่สบายตัว เหนียวตัวจากคราบเหงื่อไคลที่เราต้องเจอมาทั้งวัน จนทำให้รู้สึกนอนไม่หลับไปในที่สุด 3. นอนเวลากลางคืนเท่านั้น ไม่ควรนอนเวลากลางวันค่ะ หรือถ้านอนกลางวันก็ไม่ควรนอนนานเกิน 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะอาจจะทำให้กลางคืนนอนไม่หลับ หรือในคนที่นอนกลางวันนานเกิน 2 ชั่วโมงขึ้นไป ก็จะเริ่มเสี่ยงที่จะนอนกลางคืนเร็วขึ้น และยาวนานขึ้นด้วย 4. ทำกิจวัตรทุกอย่างในชีวิตให้เป็นระเบียบ ตรงเวลาและสม่ำเสมอ หรือในบางคนอาจเรียกเวลาเหล่านี้ว่านาฬิกาชีวิตค่ะ เมื่อทุกอย่างเป็นไปอย่างมีระเบียบ สุขภาพกายและใจก็จะดีขึ้นทันตาเห็น 5. ไม่ควรใช้ยานอนหลับในรายที่มีอาการนอนไม่หลับเรื้อรังเด็ดขาด ควรที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนด้วยตัวเอง จะได้ไม่เกิดอันตรายจากการดื้อยา จนต้องเพิ่มปริมาณยาขึ้นเรื่อยๆ และในรายที่นอนมากจนเกินไป ก็ไม่ควรใช้ยากระตุ้นประสาท เพื่อให้ไม่นอนและปลุกให้ตัวเองตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะอาจทำให้คุณเกิดอาการหลอน และกลายเป็นอาการทางจิตประสาทไปในที่สุด ทางสายกลางในการแก้ปัญหาคือการนอนแต่พอดีไม่มากไปไม่น้อยไป และเราต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตให้เข้ากับสุขภาพของเรามากกว่าการทำตามยุคสมัย เพราะเรื่องการนอนไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆนะคะ ที่เราจะมองข้าม ไม่ใช่แค่เพียงล้มตัวลงนอนแล้วก็หลับไป แต่เป็นเรื่องของการพักสมอง การซ่อมแซม ปรับปรุงทุกส่วนของร่างกายในขณะที่เราหลับ เราจึงต้องให้ความสนใจกับวิถีในการนอนให้มาก เพื่อที่จะได้ตื่นเช้ามาอย่างสดชื่น และพร้อมที่จะออกไปลุยได้ตลอดทั้งวัน โดยไม่มีเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆมารบกวนระหว่างวันได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆนอนกันกี่โมง ตื่นกี่โมงคะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยค่ะ การที่นอนไม่พอหรือนอนมากเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นนะคะ ปรับให้เหมาะสมและสมดุลกับชีวิตของเราค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดี ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ